เอาล่ะครับก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เต็นท์ของโนรานะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอคลิป Evil Twin Spright สู้กับ Spright นั่นเอง Spright Pure นะฝั่งนู้น โดยที่เราก็เริ่มต้นด้วยการลง Evil Twin Lila ออกมาเลย มันมีหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกลง Lila ไม่ลง Ki-sikil นะ เพราะว่า Lila เราสามารถจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ออกมาก็ได้ เราเอาตัวที่สามารถ special ออกมาก็ได้ แล้วพออยู่ในสุสานน่ะ พอมันอยู่ในสุสานปุ๊บเราก็สามารถเอา ตัวนั้นน่ะ move จั่วได้ถ้าเขา search การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะ แต่กรณีนี้ผมก็เอาจริง ๆ ลงตัวไหนก็เหมือนกันนั่นแหละเอาจริงๆช็อตนี้ ผมเก็บว่าเผื่อตอนแรกผมนั่งเลือกว่าจะเอาแบบจะเอาตัวนี้มาหรือจะเอาตัวสเปรย์มาสรุปว่าเอาตัวนี้มา เราจะเก็บไว้สเปรย์ในรอบต่อไป อ่าทีนี้เราก็ลิงก์ออกมา ไม่ใช่ขอโทษ Exceed ออกมาเป็น Gigantic Spright เหตุผลที่ทำ Gigantic Spright เลยเพราะมันไม่สามารถไม่มีท่าต่อแล้วนะ อ่าเราก็เอา Gigantic Spright กด Text Spray Blue ออกมา พอ Spray Blue ออกมาปุ๊บ Blue ก็จะ search Jet ต่อ อันนี้ก็คือ combo สามัญที่ผมสอนใน Evil Twin Spright หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ แล้วก็จับลิงก์เป็น Artifact Dagda โดยใช้ Starter เพื่อให้ Artifact Dagda มันออกเอฟเฟกต์เราจะได้เอาตัวเคียวออกมาจาก deck ได้ อ่า เราก็เอาไอ้ตัวแครอทออกมาเผื่อคู่ต่อสู้เขาจะทำเป็นแบบพวก Lightning Storm Thunderbolt อะไรอย่างงี้เราจะได้มี negate แต่เอาจริงๆเราก็ชุบมาเพื่อนี่อยู่แล้ว เราจะชุบมาเพื่อลิงก์อยู่แล้วก็ดังนั้นก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้ เราก็จะลิงก์เป็นคิสคิวคิสคิวก็ใช้เทคชุบลีล่าจากสุสาน ลีล่าก็เอามาลิงก์ต่อเป็นลีล่าลีล่าก็ชุบคิสคิวเพื่อเราจะได้จั่วหนึ่ง อ่า จั่วหนึ่งปุ๊บ อ่ะเราก็ออกมาเป็นคิสคิวอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไอ้รอบนี้มันจะต่างกับ list ที่ผมเคยบอกนิดนึงตรงที่ผมใส่ card ใบนี้ไว้หนึ่งใบ card ใบนี้บอกว่าเราสามารถชุบคิสคิวหรือลิล่าก็ได้ พอชุบเสร็จปุ๊บเราสามารถลิงก์ได้ทันที ใบนี้แอบเก่งนะเอาจริงๆ กรณีสมมุติว่าเราโดนแบบอะไรสักอย่างหายไปอย่างเช่นกรณีนี้โดนอ่ะเดี๋ยวเราจะเห็นใน turn ต่อไปเลย เนี่ยเริ่มต้นมาปุ๊บ Standby Main Phase นี่นี่กรณีนี้เลย ก็คือเขาใช้ Lava Golem เราทิ้ง ซึ่งกรณีเนี้ยเราสามารถเปิดใบนี้เพื่อชุบ คิสคิวเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องชุบลิงก์ก็ได้ ชุบตัวอันนี้ก็ได้ ออกมาลิงก์เป็นคิสคิวก็ได้เหมือนกัน แต่กรณีนี้เราก็ชุบไอ้นี่ไปเหอะ ชุบคิสคิวไปเหอะ นี่ ผมก็ชุบคิสคิวมา แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจแล้วว่าเขาเป็น deck อะไร ก็เลยแบบรีบใช้เอฟเฟกต์ ชุบลีล่าออกมาเพื่อยิงเคียวไปให้เสร็จเลย อ่ะเราจะได้สั่งเคียวขึ้น แล้วคู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถ special จาก extra deck ได้แล้ว แต่ประเด็นคือช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่แบบสอง Lava Golem คืออะไร <laughs> แล้วคู่ต่อสู้ก็เผยมาแล้วครับว่าเขาคือ deck Runick อืมพอเขาผมเห็นว่าเขาเป็น deck Runick ผมก็เริ่มแบบสบายใจแล้ว นี่ผมก็โดนไฟเผาสองพัน <laughs> เจ็บ ก็เลยลงคิสคิวไป ลงคิสคิวปุ๊บ แล้วก็ทำให้ special Spright Blue ได้ ซึ่งอันเนี้ยทำไมผมถึงไม่ search Spy Jet เพราะ Spy Jet หมด deck ครับ ผมใส่อยู่ใบเดียว <laughs> ก็เลย search ตัวนี้มาแทน แล้วก็ทำการเอาเคียวลิงก์กับไอ้นี่เพื่อเป็น ไอ พี Masquerena เพราะว่าอะไร หลังจากเนี้ยผมจะลิงก์ต่อเป็น Spright Elf ครับ แต่ว่าถ้าเกิด Spright Elf มากดเทคแล้วโดนอะไรสักอย่างระเบิดอะเนื่องจาก Runick มันมีการ์ดยิงใช่ไหมมันมีการ์ดเวทยิงอยู่ ถ้าเกิดเราโดนยิง โดน negate ยิงก็จบเลยนะ ดังนั้นไอ้ ไอ พี Masquerena มันมีเทคสองที่บอกว่า เราสามารถใช้เอฟเฟกไม่ใช่ ไม่ใช่เทคนี้บอกว่า link monster ที่การ์ดใบนี้ถูกใช้เอาไปลิงก์อ่ะจะไม่สามารถถูกทำลายโดยการ์ดเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ เราก็ลิงก์ออกมา เป็น Spright Elf ปึ๊บ อ่า Spright Elf ก็กดเทคเพื่อเราจะชุบตัวนี้ นี่เขาก็ใช้เวท negate เขาใช้เวท negate สองรอบ ไม่ไม่ใช่ดิ เขา chain แรก คือ chain แรกผมใช้นี่เพื่อชุบ Spright Spright Carrot หรือ Spright Red ไปจำชื่อไม่ได้ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะ อ่า ชุบ Spright Carrot เสร็จปุ๊บ เขาก็ chain ออกมาเพื่อจะ negate effect เรา แล้วก็คือเราก็จะไม่สามารถชุบได้เพราะเราโดน negate แล้ว แล้วเขาก็ chain สามต่อเพื่อ target mon ที่เรา special มา แล้วก็ทำลายทิ้ง แต่ประเด็นเลยนะคือเราลิงก์ด้วย ไอ พี Masquerena มาทำให้เราไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกผลก็คือ อ่ะเราก็โดน move top deck จากใบนี้ นี่เราก็โดน negate เราก็ไม่สามารถอันนี้ได้ นี่เขาก็สามารถยัดได้ แต่พอยัดปุ๊บ เราก็โยนอุลาระที่เราดองไว้บนมือมาตั้งแต่ turn แรกอ่ะทีนี้เขาก็จะจั่วต่อไม่ได้ เราก็ลงสเปรย์สไปนี่ออกไป แล้วก็ลิงก์ออกมาเป็นคิสคิวตามปกติ แล้วเราก็ชุบลิลล่าออกมา เราก็ใช้เทคลิลล่าเพื่อ target field ทิ้ง แล้วก็ยิงทิ้งไป แล้วทีนี้พอ Runick ไม่มี field สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม เป็นไงกันบ้าง คือไอ้เกมเนี้ยผมอึ้งตั้งแต่สอง Lava Golem แล้วคือแบบจะโดน Lava Golem เลยเยอะแยะ ถ้าไม่มีกับดักนั่นก็คงไม่รอดเลยงั้นก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวไปก่อน ไว้อาทิตย์หนึ่งผมน่าจะลงคลิปประมาณสองคลิปหรือคลิปสองคลิปนะครับ ก็คอยติดตามกันได้นะ หรือสามารถติดตามไลฟ์ตามตารางใน YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ขอให้โชคดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ